สุกี้ MK เป็นร้านหนึ่งนะคะ ที่ป้ากระป๋องได้กินมาอย่างยาวนานร่วม 30 กว่าปีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ของป้ากระป๋องเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ กลับบ้านทีไรก็รบเร้าให้พาไปกินสุกี้ MK เท่านั้นค่ะทุกคน วันนี้นะคะสุกี้ MK เขาก็จะมีการแสดงของน้องๆนะคะ มาให้เราดูค่ะ เป็ดย่างของสุกี้ MK นะคะ ขึ้นชื่อที่สุดเลยค่ะ มาครั้งใดไม่พลาดเลยนะคะ ลูกชิ้นปลาแซลมอนค่ะ วันนี้ป้ากระป๋องสั่งยกทัพมันลังจีนค่ะ เป็นโปรโมชั่นระหว่างวันที่ 20 มิถุนา 2567 ถึง 18 สิงหา 2567 นี้นะคะ เป็นเมนูบัลลังก์หมูคุรุบตะวาไรตี้นะคะ ซึ่งจะมีสะโพกหมูคุรุบตะ แล้วก็หมูคุรุบตะสไลด์นะคะ ราคานี้ก็ 139 บาทค่ะ ส่วนน้ำซุปนะคะ ก็เลือกแบบน้ำซุปใสแล้วก็เป็นน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ได้กลิ่นหม่าล่าอ่อนๆนะคะ รสชาติก็ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านนะคะ โดยรวมแล้วอร่อยมากค่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มของหม่าล่ามาให้นะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มดั้งเดิมค่ะ รสชาติที่ป้ากระป๋องได้กินเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะคะ และมาจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยเปลี่ยนจริงๆค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ได้เห็นถึงความตั้งใจในการพัฒนาเมนูใหม่ๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้มาลิ้มลองยกทัพบัลลังก์จีนนะคะ แนะนำเลยนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
สูตรลับน้ำจิ้ม MK Original นะคะ ไม่เคยเปลี่ยน นอกจากสูตรลับน้ำจิ้มที่มีเพียง 4 คนในโลกเท่านั้นที่รู้นะคะ กระบวนการผลิตก็ยังเป็นความลับที่ไม่มีใครได้เห็น โดยมาตรฐานการผลิตที่มีความสำคัญเป็นหนึ่ง น้ำจิ้ม MK จึงผลิตด้วยเครื่องพาสเจอไรส์ที่ได้มาตรฐานสากล ควบคุมการผลิตอย่างเข้มงวดทุกขั้นตอนแบบไร้คนสัมผัสค่ะ แม้แต่อัตราส่วนวัตถุดิบก็คำนวณด้วยเครื่องจักร ตรวจสอบคุณภาพจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้รสชาติตามค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ สะอาดปลอดภัยไร้สารเจือปน ก่อนเข้าเครื่องบรรจุอัตโนมัติอย่างแน่นหนาและส่งตรงถึงร้านพร้อมเสิร์ฟค่ะ
Never sleep, never stop. As we shout from the top.